สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวสารสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ได้สอบถามเข้ามาว่าเราจำเป็นที่จะต้องไปเปิดบัญชีใหม่ไหม เพื่อที่จะรับเงินส่วนต่างคืน เนื่องจากว่าเราไม่มีบัญชีของ 4 ธนาคารที่ได้แจ้งไว้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ จากที่ทางประกันสังคมได้มีการแจ้งออกมาในช่วงแรกว่าผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ได้จ่ายเงินสมทบในช่วงนี้นะคะ แล้วยังจ่ายในอัตราเต็มอยู่ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางประกันสังคมจะต้องมีการลดอัตราเงินสมทบให้กับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 40 ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงกรกฎาคม แต่เนื่องจากช่วงนี้นะคะ ก็ผ่านมา 3 เดือนแล้ว ทุกคนที่จ่ายก็ยังต้องจ่ายในอัตราเต็มอยู่ แต่ถามว่าทางประกันสังคมจะลดให้ไหม เขาลดให้แน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าจ่ายเต็มไปรอราชกิจจาประกาศออกมาปุ๊บ ทางประกันสังคมก็จะคืนส่วนต่างตรงนี้ให้ แต่เนื่องจากทางประกันสังคมได้มีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้ว่าสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถขอรับเงินส่วนต่างคืนได้ โดยต้องมีบัญชีธนาคาร 4 ธนาคารนี้นั่นก็คือกรุงไทยออมสิน ธกส. แล้วก็ธนาคารกรุงศรีนะคะ ก็เลยทำให้หลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากๆในช่วงนี้ว่าเราจำเป็นต้องไปเปิดบัญชีใหม่ไหม เนื่องจากว่าไม่มี 4 ธนาคารนี้นะคะ ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็เลยสอบถามไปทางประกันสังคม ก็ได้รับคำตอบแจ้งมานะคะว่าไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีธนาคารใหม่นะคะ เราสามารถใช้บัญชีไหนก็ได้ธนาคารไหนก็ได้ในการขอรับคืนส่วนต่างตรงนี้ เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่คืนนะคะ คือเขามีแบบฟอร์มใบคำร้องให้แล้วก็จริง แต่ว่าใครที่ไปเขียนคำร้องในช่วงนี้ก็ยังไม่สามารถได้รับเงินคืนในช่วงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเขาต้องรอราชกิจจาประกาศออกมาก่อน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้เราจ่ายในอัตราเต็มไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอราชกิจจาประกาศแล้วเราค่อยไปยื่นแบบฟอร์มก็ได้นะคะ ยังไม่จำเป็นต้องรีบเพราะว่าเงินส่วนต่างตรงนี้ที่เราจะขอคืนเนี่ยสามารถขอคืนได้ภายใน 2 ปี เดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่านะคะว่าเขาจะมีการลดอัตราเงินสมทบตรงนี้ให้เราเดือนไหน พอเขาลดแล้วเนี่ยเราค่อยไปขอเงินส่วนต่างคืนก็ยังทัน เพราะว่าเนื่องจากถ้าเราไปขอคืนในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ดี เราจะได้รอดูด้วยนะคะว่าเราส่งในอัตราเต็มไปเนี่ยทั้งหมดกี่เดือน ส่วน การขอคืนเงินสมทบนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องไปดาวน์โหลดแบบคำขอรับเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่นำส่งไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระคืนนะคะ อันนี้เราดาวน์โหลดมากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยเสร็จแล้วข้อที่ 3 นะคะ ในแบบฟอร์มเขาจะมีให้เราติ๊กว่าเราจะขอรับคืนเงินแบบไหน เขาจะมีให้เลือก 3 แบบก็คือขอรับคืนที่สำนักงานประกันสังคม หรือจะเป็นธนาณัติสั่งจ่ายปน.ก็ได้นะคะ หรือจะรับคืนผ่านทางธนาคารก็คือให้เขาโอนเข้าธนาคาร ซึ่งถ้าใครเลือกข้อนี้นะคะ จะต้องมีการแนบสำเนาสมุดบัญชีหน้าแรกของผู้ยื่นคำขอด้วยนะคะที่ต้องเน้นว่าเป็นของผู้ยื่นคำขอก็เพราะว่าบางครั้งคนที่ไปยื่นขออาจจะไม่ใช่ตัวผู้ประกันตน เนื่องจากว่าอาจจะอายุมากเดินทางไม่ไหวให้ลูกไป เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นสมุดบัญชีหน้าแรกของผู้ยื่นคำขอนะคะ ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไปติดต่อที่ประกันสังคมแบบฟอร์มตรงนี้เขาก็มีเราสามารถไปขอได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็ขอให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ทุกคนจ่ายในอัตราเต็มกันไปก่อนนะคะ บางคนบอกว่าจะรอจนกว่าเขาจะลดแล้วค่อยไปจ่ายตรงนี้อยากแนะนำว่าให้จ่ายไปก่อนเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ เนื่องจากว่าถ้าเราเจ็บป่วยในช่วงนี้นะคะ เราจะได้เบิกเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้ได้นะคะ เนื่องจากการเบิกเงินชดเชยกรณีการขาดรายได้เนี่ยเงื่อนไขเขาคือเราจะต้องมีการส่ง 3 ใน 4 เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขาดส่งไป พอถึงเวลาเราเจ็บป่วยขึ้นมาเขานับย้อนขึ้นไป 4 เดือน เราส่งมาไม่อยู่ในเงื่อนไขเขาก็คือ 3 ใน 4 เดือนเราก็จะขาดสิทธิประโยชน์ตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยากให้ผู้ประกันตนทุกท่านนะคะ มีการส่งเงินสมทบตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขอคืนเงินส่วนต่างก็ได้นะคะ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็นำมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบนะคะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดบัญชีใหม่ใครมีบัญชีธนาคารไหนก็ใช้บัญชีธนาคารนั้นในการยื่นเพื่อขอเงินชดเชยคืนตรงนี้ได้เลยนะคะ หากใครมีคำถามอะไรหรือมีข้อสงสัยคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ